เกลียวของความไม่รู้ อกุศลเกิดง่ายและเกิดอยู่เสมอ ยังประมาทไม่ฟังธรรมอยู่หรือไม่ ฟังธรรมเพื่อจะให้เป็นคนดีหรือเพื่อให้เห็นถูกเข้าใจถูก อวิชชามีมากและแน่นเหมือนเกลียวที่ยากจะคลาย แล้วจะศึกษาธรรมะอย่างไร จึงจะเป็นไปเพื่อคลายเกลียวของอวิชชาได้จริงๆ จากการสนทนาพื้นฐานพระอภิธรรมที่มสพ. 26 กุมภาพันธ์ 2555
อย่าหวังนะคะว่าวันนี้ฟังธรรมะแล้วจะเป็นกุศลไปทั้งวัน หรือว่าแค่สักไม่กี่นาทีก็หวังไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงว่าแค่เห็นอกุศลก็เกิดแล้ว เพราะไม่รู้ความจริง จึงเป็นผู้ที่ไม่ประมาทค่ะ เห็นประโยชน์ของการที่จะได้เข้าใจธรรมะนะคะ และทางเดียวที่จะเข้าใจได้จริงๆ คือตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ และมีโอกาสได้ฟัง สิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือการได้เข้าใจพระธรรม มิฉะนั้นแล้วจะไปได้ยินพระธรรมเมื่อไหร่อีก ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ จากวันนี้ไปเกิดเป็นหนอนก็ได้ เป็นสุนัขก็ได้ เป็นแมวก็ได้ แล้วก็มีใครไปพร่ำสอนไหมคะ มีเห็นมีได้ยินไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตน ไม่มีโอกาสเลยค่ะ ที่สามารถจะฟังแล้วก็เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทก็คือว่าเป็นโอกาสที่จะได้เข้าใจธรรมะ ควรที่จะได้ฟังพิจารณาไตร่ตรอง เป็นการสะสมความเห็นถูกซึ่งไม่ใช่เราจงใจต้องการที่จะฟังเพื่อเราจะได้เข้าใจ จะมีบ่อยมากเลยนะคะ มาฟังธรรมะเพื่อเราจะได้เป็นคนดี ฟังธรรมะเพื่อเราจะได้เข้าใจ เป็นเราไปหมดเลยค่ะ แต่ไม่ได้ฟังธรรมะเพื่อรู้ว่าเป็นธรรมะ ไม่มีใครเลย เป็นธรรมะจริงๆ เมื่อไหร่เริ่มเข้าใจลักษณะของธรรมะเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อนั้นก็จะรู้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาได้ เพราะเหตุว่าอกุศลมีปัจจัยที่จะเกิดมากกว่ากุศล เวลาฟังธรรมะเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คงจะมีหลายท่านที่ฟังรายการวิทยุเข้าใจใช่ไหมคะ เหมือนเดี๋ยวนี้ค่ะ กำลังฟังและเข้าใจ แต่ว่าพอฟังจบความเข้าใจนั้นอยู่ที่ไหน ทางตาเห็นละอกุศลเกิดละทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเป็นเรื่องราวของอกุศลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นตามความเป็นจริงนะคะว่าเพราะอวิชชามีมากแม้ว่าจะมีการสะสมความเข้าใจความเห็นถูกบ้างแต่แล้วก็อวิชชานั่นแหละก็เกิดปิดบังอีกแล้วค่ะ อวิชชาเกิดเมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อนั้นความรู้ที่สะสมมาน้อยนะคะแต่อวิชชาสามารถที่จะปิดบังจนกระทั่งขณะนั้นเป็นอกุศลมากจนกว่าเมื่อไหร่มีปัจจัยที่กุศลจิตจะเกิดเมื่อนั้นกุศลจิตก็เกิดขึ้นมาอีกเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วอวิชชาก็เกิดขึ้นบัง ด้วยเหตุนี้ฟังแล้วเหมือนเข้าใจ ขณะที่กำลังฟังก็เข้าใจแต่ความเข้าใจนั้นไม่พอที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีลักษณะของสภาพธรรมะให้เข้าใจถูกต้องว่าเป็นธรรมะ ก็เป็นแต่เพียงความคิดและความจำเรื่องราวว่าทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ว่าตามความเป็นจริงคือเดี๋ยวนี้นะคะธรรมะปรากฏและก็จากการฟังเนี่ยค่ะกว่าจะถึงการที่เข้าใจจริงๆว่าไม่ว่าอะไรที่ปรากฏขณะนี้ก็เป็นลักษณะของธรรมะแน่นอนค่ะแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดมาตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจประโยชน์จริงๆนะคะการฟังเพื่อมีความเห็นถูกความเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงที่กำลังปรากฏในขณะนี้ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆสะสมความเข้าใจแล้วก็จะรู้ได้นะคะว่าอวิชชาที่มีมากๆคลายไปบ้างไหม เพราะว่าเป็นสิ่งที่หนาแน่นมากและยังถูกฉาบทาไว้ด้วยโลภะความติดข้องและอกุศลอื่นเหมือนกับสิ่งซึ่ง กว่าจะคลายเกลียวของความมั่นคงจะเป็นกลอนประตูหรือจะเป็นฝาหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ออกได้ต้องอาศัยกำลังของปัญญา แล้วก็ค่อยๆออกไปทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าสามารถที่จะค่อยๆละความไม่รู้ซึ่งผู้นั้นก็จะรู้ว่าต้องอาศัยการฟังแล้วเข้าใจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะความต่างคือความละเอียดศึกษาธรรมะเพราะเข้าใจถูกว่าขณะนี้มีธรรมะที่กำลังปรากฏแล้วไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการศึกษาต้องเริ่มจากการฟังจนกระทั่งเข้าใจขึ้นนี่คือศึกษาธรรมะไม่ใช่ศึกษาวิชาธรรมะหรือว่าไม่ใช่ศึกษาวิชาพระพุทธศาสนาหรือว่าไม่ใช่ศึกษาวิชาพระอภิธรรม ถ้าเป็นวิชาก็จะเหมือนวิชาทั้งหลายใช่ไหมคะเต็มไปด้วยชื่อเต็มไปด้วยเรื่องเต็มไปด้วยจำนวนแต่ไม่ได้เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้ว่าเป็นสิ่งที่ควรศึกษายิ่งควรรู้ยิ่งเป็นศีลสิกขาเป็นจิตสิกขาเป็นปัญญาสิกขาเพราะเหตุว่ามีสภาพธรรมะที่ไม่รู้ ให้ได้เข้าใจว่าความจริงของสภาพธรรมะนั้นคืออย่างไร นี่คือศึกษาจริงๆในลักษณะของสิ่งที่มีจริงๆไม่ใช่เป็นแต่เพียงศึกษาวิชาธรรมะนะคะ แต่ถ้าในขณะนั้นรู้ว่าคิดไม่ใช่เห็น ก็จะศึกษาและเริ่มเข้าใจลักษณะที่เห็นว่าต่างกับขณะที่กำลังคิดเพราะว่ามีสภาพธรรมะจริงๆแต่ละอย่างที่กำลังปรากฏให้ศึกษาให้เข้าใจโดยที่ว่าไม่ต้องกังวลว่าจะเรียกว่าอะไรในภาษาไหนนะคะเพราะว่าลักษณะนั้นก็ปรากฏตามความเป็นจริง บางคนก็คิดว่ากำลังกระทบสัมผัสอะไร อยากจะเรียกชื่อมากเลยแม้แต่คำว่าเหนียวเหนอะหนะหรือว่าลื่นก็อยากจะรู้ อยากจะรู้คำอยากจะรู้ชื่อแต่ไม่ได้รู้ว่าลักษณะนั้นเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏให้รู้ได้เมื่อสิ่งนั้นปรากฏก็หมายความว่าต้องมีธาตุรู้ที่กำลังรู้ลักษณะนั้น ไม่ว่าจะแข็งปรากฏก็มีลักษณะที่กำลังรู้แข็งแข็งจึงปรากฏได้ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงแต่ละขณะซึ่งจะขาดทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะคือเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะโดยไม่กังวลถึงชื่อว่าจะเรียกว่าอะไรหรือว่าจะเรียกโผฏฐัพพะก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะหมายความว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏเมื่อมีการกระทบกายแล้วก็มีธาตุรู้ที่กำลังรู้สิ่งนั้นสิ่งนั้นจึงปรากฏไม่ใช่เราแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละอย่างจึงเป็นการศึกษาธรรมะ
เมื่อรู้ดังราวดวงดาวกระจ่างไม่ลอยเคว้งคว้างสู่ทางพระธรรมรักษา แม้นมีความหวังฝังในวิญญาณยิ่งควรศึกษาเพื่อละในความไม่รู้